สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Card หัวข้อวันนี้ก็คือข้อความสั้นๆสำหรับคุณนะคะ มาดูกันว่ามีข้อความสั้นๆอะไรถึงคุณนะคะ วิธีการเลือกเว็บแรกชอบตัวเลือกไหนก็ได้นะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งจะเป็น สามสาม กองเลือกตัวเลือกที่สองจะเป็น สามหก และตัวเลือกที่สามจะเป็น สามเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตัวเลือกที่หนึ่งกันเลยค่ะสำหรับใครที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ สามสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีข้อความอะไรนะคะ ถึงคุณบ้างเป็นข้อความสั้นๆนั่นเองนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอหยิบไพ่แป๊บนะลืมวางนะคะ โอเค นะคะ ใครที่เลือกนะคะเลขสามสามนะ มาดูกันว่ามีข้อความอะไรสั้นๆนะ Lesson นะคะ คุณได้รับบทเรียนนะคะ คุณอาจจะได้รับบทเรียนบางอย่างนะ คุณต้องเรียน เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มันเหมือนกับคุณจะต้อง รู้ คุณจะต้องเข้าใจในเรื่องของ สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะเจอในเรื่องความรัก บางคนอาจจะเจอในเรื่องเพื่อน เรื่องการงาน เรื่องอะไรก็ตามนะ มันเหมือนกับเป็น ความผิดหวังผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นกับเรา สิ่งที่เราแบบคาดหวังแล้วมันยังไม่ได้สักทีเนี่ย ก็คือมันเป็นบทเรียนให้เรารู้ว่ามันไม่มีอะไร ได้มาง่ายๆ แล้วก็ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ แต่ว่าถ้าเราไม่ ถ้าเราทำความเข้าใจกับมันอย่างถูกวิธีเนี่ย เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ย เพราะว่ามีคำว่า opportunity นะในนั้น เดี๋ยวมันจะมีโอกาสให้เราได้มาในรูปแบบที่เราคิดไม่ถึงค่ะ มันเหมือนกับตอนนี้เรากำลังอาจจะเจอบทเรียนอะไรอยู่สักอย่างนะที่โชคชะตากำลังจะสอนเราหรือเปล่า เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดากำลังจะสอนเราให้เราเข้าใจนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเอ่อเติบโตไปอีกระดับหนึ่งนะ เข้าใจเหมือนเข้าใจการใช้ชีวิตได้ได้มากกว่านี้ หรือมองภาพได้ไกลกว่านี้นั่นเองนะคะ อืม เหมือนเราต้อง find find balance นะคะ ก็คือให้เหมือนกับบทเรียนที่เข้ามาเนี่ย ก็คือให้เราเนี่ย ใครอาจจะเห็นเลขเบิ้ลๆบ่อยก็ได้นะ ให้เราเนี่ยจัดการชีวิตตัวเองให้มันสมดุลนะคะ ก็คือถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ย เราจะอินกับเขามากเกินไป เราก็ต้องรักตัวเองด้วย ต้อง love ตัวเองด้วย ต้องอินกับตัวเองด้วย ก็คือต้องครึ่งๆอะค่ะ บทเรียนที่คุณเจอก็คือมาทำให้คุณเข้าใจว่าคุณจะให้ให้ให้อย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องเป็นผู้ได้รับด้วย หรือว่าคุณจะให้คนอื่นทั้งหมดไม่ได้ คุณต้องให้ตัวเองด้วยเหมือนกัน คือต้องอยู่ตรงกลางอะ อย่า อย่าตึง อย่าหย่อนจนเกินไป บางคนก็ขี้เกียจ ขี้เกียจมากก็ไม่ได้นะคะ บางคนก็ขยันเกิน จริงจังเกิน ก็ไม่ดีนะคะ ให้อยู่ตรงกลางจะดีที่สุด นี่คือบทเรียนที่คุณต้องจัด อ่า ต้องเรียนรู้ ต้องปรับสมดุล ต้องจัดการให้ได้นะคะ ปรับตัวเองให้เหมือนกับว่า เอ่อ เข้ามาใน อ่า เข้ามาอยู่กับ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนให้มันอยู่ตรงกลางอาจจะดีที่สุดนะ ช่วงนี้คือไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ หรือบางคนเนี่ยแอนเห็นว่าอาจจะต้องเริ่มเชื่อนะคะ เชื่อว่าสิ่งดีๆจะเข้ามา แล้วเดี๋ยวคุณจะได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆในชีวิต อ่า ในวันเหมือนกับเรื่องราวดีๆก็กำลังจะเริ่มเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะคะ มาต้องเริ่มเชื่อแล้วก็ไม่คาดหวังนะ อืม นะคะ เหมือนกับให้คุณได้ว่า show the world the real you นะคะ ก็คือให้คุณเป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละ คุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล บางทีคุณพยายามจะเข้าหา เอ่อ คุณพยายามจะปรับเปลี่ยนตัวเองให้มันเข้ากับคนอื่นได้ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเป็นตัวของตัวเองแล้วนะคะ เหมือนคุณปรับมันมากจนเกินไปจนเหมือนมันเอนไปแล้ว แล้วคุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่คุณต้องทำให้ตัวเองนะคะ แล้วเป็นตัวของตัวเองให้มาก เพราะว่าไพ่ที่ออกมานี้ก็คือแบบว่าคุณควรจะเป็นตัวของตัวเองให้มากกว่านี้ คุณจะต้องแสดงความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ออกมาปกป้องตัวเองซะ ภูมิใจในตัวเองซะ แล้วก็รักตัวเองได้แล้วนะคะ คุณได้ไพ่นะ listen นะคะ deeply ก็คือให้ฟังเสียงของคุณเองว่า ตอนนี้เสียงของคุณน่ะอยากให้คุณทำอะไร อยากให้คุณโฟกัสที่ไหน อยากให้คุณไปสนใจอะไร ให้คุณทำตามใจตัวเอง ให้คุณทำตาม passion ตัวเองนะคะ ทำตามความรู้สึกของตัวเอง เพราะบางทีเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะดีลกับไอ้นี่หรือเปล่า เหมือนกับ เอ่อ คนที่บ้านนะ ก็อยากให้คุณทำราชการ อยากให้คุณ เอ่อ ได้แบบมีงานที่มั่นคงเนาะ แต่ว่าใจคุณเนี่ยอาจจะรักงานอิสระ รักในสิ่งที่ อ่า มันดูไม่ค่อยมั่นคงในสายตาของคนรอบข้างนะคะ แต่มันถึงเวลาที่คุณต้องฟังเสียงของคุณเอง แล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ โชว์ความเป็นตัวของตัวเองให้คนอื่นได้เห็นได้รับรู้ว่าถึงว่าเราอะทำได้นะคะ มันถึงเวลาที่คุณได้รับบทเรียนอะ คุณอาจจะโดนเอาเปรียบหรือเจออะไรที่มันไม่แฟร์อะค่ะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องให้ความยุติธรรมกับตัวเองก่อนนะ ฟัง ฟังตัวเองทำตามเสียงของคุณที่เสียงข้างในของคุณที่กำลังเรียกร้องส่งถึงคุณอยู่นะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเองอะค่ะ <coughs> ส่วนบางคนนะคะ คุณได้คำว่า cool your emotion บางคนก็อาจจะอารมณ์ร้อนใจร้อนหรือเปล่านะคะ ก็ใจเย็นๆ ต้องอดทน ต้องฝึกนะ ต้องฝึกความอดทน ต้องบาลานซ์ให้ได้ อย่า อย่าเร่งรีบ อย่าใจร้อนจนเกินไปนะคะ ต้อง ต้องคุมอารมณ์นะช่วงนี้ การที่บางทีไพ่มันออกมาเตือน เพราะว่าถ้าคุณไม่คุมอารมณ์ตัวเองเนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาได้นะคะ แต่การที่คุณ เอ่อ คุมตัวเองเนี่ย มันก็จะ ทำให้คุณเนี่ย เอ่อ หลบ หลีกเลี่ยงจากปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าได้ค่ะ พยายามช่วงนี้นะ คุมอารมณ์นิดหนึ่ง อย่าใจร้อน อย่าเร่งรีบ อย่าแบบ อย่า เวลาทำอะไรอย่าใจร้อน อย่าเร่งรีบ อย่าแบบลวกๆอะค่ะ ก็คือแบบ เอ่อ เช็คให้ดี เหมือนทำงานเนี้ย เช็คให้ดีก่อนส่งอะไรเงี้ย จะส่งเอกสาร ทำอะไรก็เช็คให้ดีนะคะ เตรียมตัวเองให้พร้อม จัดตารางเวลา รูทีนของเราให้มันแบบโอเคขึ้นมาหน่อยก็จะดีนะคะ ให้มันตอบโจทย์กับเราด้วย แล้วก็บางคนเนี่ย เอ่อ อาจจะต้อง คุณอาจจะต้องฝึกนะ การฝึกฝนนะ ทุกอย่างไม่มีอะไรที่มันจะทำแล้วได้เลย มันก็ต้องฝึก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุมอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นตัวของตัวเอง หรือจะกลับมารักตัวเอง อ่า มาเชื่อเซนส์ของเราเองเนี่ย คุณก็ต้องฝึกค่ะ เพราะการที่คุณเห็น คุณอาจจะเห็นเลขเบิ้ลบ่อยหรือเปล่า เพราะตัวเลขก็เป็น สามสาม นะ เลขเบิ้ลไม่ว่าจะเป็นเลขเบิ้ลตัวเลขไหนก็ตามนะคะ ก็คือบ่งบอกให้คุณกลับมาที่ตัวเองได้แล้ว กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง กลับมาถามความรู้สึกตัวเองว่าเราต้องการอะไร กลับมาเป็นตัวของเราเองได้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เอ่อ เป็นการอ่าน General โดยรวมนะ แนะนำมาดูส่วนตัวจะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องเลยค่ะ การตัดสินใจการ confirm ก็ได้บางเรื่องไม่สามารถเปิดใจคุยกับใครได้มาปรึกษามาดูกับที่นี่ได้เพราะว่าเข้าใจนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้อความสั้นๆนะคะสำหรับคุณจะมีอะไรบ้างนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีข้อความอะไรถึงคุณ ในช่วงนี้นะคะ คุณได้คำว่า manifest นะคะ ก็คือกฎแรงดึงดูดโดยตรงนะคะ เหมือนกับว่า ใครที่กำลังเรียนรู้การใช้กฎแรงดึงดูด หรือกำลังเขียน list นะคะ ที่จะดึงดูดอะไรก็ตามนะ คุณอย่าลืมนะว่ากฎแรงดึงดูดก็คือสิ่งที่คุณอยากนะคะ ให้จำง่ายๆ คิดง่ายๆดีกว่าว่ามันคือสิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราต้องการ แล้วเราเนี่ยคิดว่าเราคู่ควรกับสิ่งนั้น แต่เราไม่ไปคาดหวังว่าจะต้องได้มันมานะคะ อันนี้สำคัญมาก ให้คิดให้เชื่อนะคะ ให้มีความรู้สึกดีกับมัน แล้วก็ให้ปล่อยวางไป นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณคิดแล้วก็อย่าไปคาดหวังว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่จะมา เพราะว่าคำว่า mass manifest เนี่ย มันมาโดยที่เราไม่สามารถคาดเดาเหตุการณ์ได้ เราจะไม่รู้ เราคาดเดาเหตุการณ์ไม่ได้นะ มันจะมาแบบเซอร์ไพรส์เรา เมื่อถึงเวลามันมาแน่นอน แล้วก็ มาช้าด้วย <laughs> นะคะ ต้องทำใจนิดนึงนะ เรื่องความเร็วความช้าเนี่ยเราไปกำหนดไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือให้จินตนาการในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ความอยากของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ความเชื่อ ความอยาก อยากได้ แล้วคิดว่าเราคู่ควรกับสิ่งนั้น คิดว่าเราว่าเราเนี่ยเหมาะสมกับสิ่งนั้นแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังหรือพยายามที่จะดึงมันมาด้วยตัวเอง ก็คือให้คิดให้เชื่อ ให้มันมันมันคือความคิดจินตนาการเชื่อ เอ่อ แล้วรู้สึกดีแล้วก็ปล่อยไป แล้วเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยสิ่งนั้นที่คุณทำไว้อะค่ะ จินตนาการไว้อะ เดี๋ยวมันจะ มันจะเกิด มันจะเข้ามาหาคุณเอง มันจะมีเหตุการณ์เข้ามาหาคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องออกไปตามหานะ เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจกับคำว่ากฎแรงดึงดูดใหม่นะคะ เอ่อ จากประสบการณ์ที่คุณใช้แล้ว ถ้าคุณใช้ในรูปแบบไหนแล้วมันไม่ work มันไม่ได้เลยเนี่ย คุณก็ต้องเปลี่ยนวิธีแล้วนะคะ อาจจะใช้ผิดผิดถูกถูกหรือเปล่านะคะ อืม มันเหมือนกับคุณได้คำว่า journey นะคะ มันเหมือนกับมีเรื่องของการเดินทางการผจญภัยอะไรใหม่ๆกำลังจะเข้ามาทิศทางคุณหรือเปล่า หรือคุณเนี่ยอยากจะได้ชีวิตใหม่ คุณอยากจะมีชีวิตใหม่ คุณอยากจะทำสิ่งใหม่ๆ บางคนเนี่ยอาจจะอยากไปเรียนต่อต่างประเทศ อยากจะไปอยู่ต่างประเทศ อยากจะไปอยู่ที่ใหม่ๆนะคะ คุณก็สามารถดึงดูดตรงนี้ให้มาได้นะ มันไม่มีอะไรที่แบบเป็นไปไม่ได้นะ คุณต้องเปิดใจยอมรับอย่างที่อันบอกอะว่าคุณจะต้องคู่ควรนะคะ คิดว่าคุณน่ะคู่ควรกับสิ่งนั้นก่อนนะคะ แล้วสิ่งนั้นเนี่ยถึงจะเข้ามาให้กับคุณนะคะ คุณได้ไพ่สองใบเลยนะเนี่ย อ่า expect powerful change แล้วก็ luck is on your side คือความโชคดีเนี่ยอยู่ที่คุณ ถ้าคุณคิดว่าตัวคุณเนี่ยโชคดีนะคะ คุณก็จะโชคดี แต่ว่าแอนคิดว่าช่วงที่คุณมาดูคลิปนี้ ดวงคุณกำลังขึ้นกำลังดี ประตูบานใหม่กำลังจะเปิดให้กับคุณ เพราะฉะนั้นไพ่ Manifest ก็เลยบอกว่าคุณต้องการอะไรคิดจินตนาการไว้สิ แล้วเชื่อว่าเราจะได้นะคะ อย่าไปแบบว่าลังเล อย่าไปสับสน แล้วเมื่อถึงเวลาเดี๋ยวมันจะมีโอกาสเข้ามาให้คุณนะคะ ได้สิ่งนั้น แต่เห็นว่ากองเนี้ยกลุ่มเนี้ยคุณกำลังจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตด้วยแหละ นะคะ ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างดูน่ากลัว ดูแบบว่ารู้สึกไม่อยากเปลี่ยน ไม่อยากให้มันเกิด แต่สุดท้ายเนี่ย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะพานำพาความสุขนะคะ ความมั่นคงมาให้กับคุณด้วยนะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับไพ่ออกมาแบบว่าเตรียมตัวนะ สิ่งที่คุณเคยคิดเคยต้องการมันกำลังจะเข้ามา คุณอาจจะเคยแบบอยากมีชีวิตที่ดี อยากจะไปอยู่ต่างประเทศนะคะ มันจะมีบางอย่างกำลังจะเข้ามาในทิศทางคุณที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณครั้งยิ่งใหญ่เลย แล้วก็จะเป็นเรื่องราวดีๆ แต่ก็อาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทางนะคะ Trust the universe นะ ก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ เข้ามาให้กับคุณเหมือนกัน <laughs> ไพ่ออกมาขัดจังหวะแอนนะเนี่ย <laughs> เออ มันเหมือนกับว่าเชื่อสิ เชื่อเซนส์ เชื่อลางสังหรณ์นะคะ เชื่อจักรวาลนะคะ มันเหมือนจะถึงเวลาของคุณแล้ว ใกล้แล้ว แต่อย่างที่บอกนะ คำว่า manifest ก็คือเวลา มันก็มีเวลา timing ของมันเหมือนกัน อันนี้คุณได้ไพ่ trust the universe แล้วก็ intuition and download คุณได้รับเซนส์ คุณได้รับลางสังหรณ์ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเซนส์ เดี๋ยวลางสังหรณ์คุณจะยิ่งแม่นยำขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ฟังเซนส์ ให้ฟังลางสังหรณ์ แล้วก็ให้เชื่อไว้เลยว่าสิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณต้องการ มันจะเกิดขึ้นกับคุณ มันจะมาหาคุณ แล้วก็อย่าลืมนะ การปล่อยวาง การไม่คาดหวังสำคัญมากๆกับกฎแรงดึงดูดค่ะ ถ้าคุณไปคาดหวังแล้วคุณ เอ่อ ไปลังเลสับสนนะคะ ไปแบบว่าเหมือนไปเดาไปแบบไม่เชื่อเงี้ย มันก็จะไม่เกิดขึ้นเลย เพราะว่าการที่มันเกิดขึ้นได้เพราะพลังความเชื่อคุณล้วนๆนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่อีกสำรับหนึ่งกันนะ มีอะไรนะคะ แต่แอนคิดว่ากองนี้เด่นกับการผจญภัยการเริ่มต้นใหม่ chapter ใหม่นะคะ มา focus on the positive เหมือนคุณได้ราศีธนูเนี่ยเยอะมากนะ เดือนธันวานะคะ ธันวาพฤศจิกา ธันวามกราอาจจะมีเรื่องราว การเปลี่ยนแปลงสำหรับคุณแล้วก็ได้นะคะ จะมีอะไรเด่นๆเข้ามาก็ได้นะเนี่ย แต่อยากจะบอกไว้เลยนะ คิดบวก คิดในแง่ดีนะคะ เราเชื่อว่าเราคู่ควรกับสิ่งนั้น เชื่อว่าเรามีโอกาสที่จะได้โอกาสนั้น ที่จะได้ทำสิ่งนั้น ที่จะได้ไปเรียนรู้ตรงนั้น ที่จะได้ใช้ชีวิตแบบนั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มคิดแบบนั้น สถานการณ์รอบด้านคุณก็จะเริ่มเปลี่ยน บางทีการเปลี่ยนแปลงมันค่อนข้างที่จะ เอ่อ ไม่ดีก็ได้ เหมือนกับใจหายใจคว่ำไม่ค่อยดีเนาะ เหมือนกับ เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่แบบคุณไม่อยากอะ เออ แต่การเปลี่ยนแปลงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เหมือนเราไม่อยากอะ แต่เราก็ต้องทำ พอเราทำปุ๊บกลายเป็นแบบ Amazing มากค่ะ เหมือนกับ เอ้ย มันดีอะ แล้วเราก็จะรู้สึกภูมิใจ แล้วก็ชื่นชมตัวเองที่แบบว่า เฮ้ย เราได้ทำ เราได้แบบ ได้ลุย ได้กล้าที่จะตัดสินใจ ได้กล้าที่จะเสี่ยงนะ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โฟกัสแต่เรื่องดีๆ โฟกัสแต่สิ่งที่คุณต้องการ ไม่อย่างนั้นก็คือกฎแรงดึงดูดก็คือมันดึงมาหมดแน่นอน ไม่ว่าคุณจะคิดลบคิดบวก มันดึงมาได้หมดนะคะ แต่การที่เราคิดบวกหรือเรื่องราวดีๆเนี่ยก็จะใช้เวลานานนะคะ แต่มิน่าทำไมไพ่ถึงขึ้นมาว่าเชื่อจักรวาลสิ เชื่อในปาฏิหาริย์สิ เพราะว่ามันมาแน่นอน ถึงจะช้าก็ตามนะคะ แต่ยังไงก็มาแน่นอน ถ้าคุณได้คิดได้ต้องการเนี่ยมาแน่นอนค่ะ แล้วก็ให้เชื่อเซนส์ ให้เชื่อลางสังหรณ์เรามากๆช่วงนี้นะคะ เพราะอาจจะนำทางเราเนี่ยไปสู่จุดๆหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เราได้เจอกับโอกาสในสิ่งที่เราต้องการนั่นเองนะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เป็นการอ่าน General โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงก็จะแม่นยำกว่าทำได้ทุกเรื่องเลยค่ะ การตัดสินใจ confirm บางเรื่องไม่สามารถเปิดใจคุยกับใครได้มาปรึกษามาดูกับที่นี้ได้เพราะเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามเลขสามสิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ่อ เหมือนกับข้อความสั้นๆนะคะ สำหรับคุณถึงคุณนะ มีอะไร <laughs> เหมือนกับ เหมือนกับว่าจะมีอะไรนะเนี่ย <laughs> เออ มาดูกันนะคะ ข้อความสั้นๆสำหรับคุณถึงคุณนะคะ เดี๋ยวขอซับให้แป๊บหนึ่งนะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ มีอะไรเอ่ย Peace นะคะ ความสงบสุข ความสงบจิตสงบใจก็มานะคะ Prosperity and joy in my life โอ้โห ความก้าวหน้านะคะ มีความก้าวหน้าด้วยนะ ความก้าวหน้า เอ่อ ความสงบสุขนะคะ กำลังจะเข้ามานะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาถือว่าดีนะ คือใครที่แบบกำลังเครียดว่า เอ้ย กิจการธุรกิจฉันเพิ่งลงทุนไปจะดีไหม เดี๋ยวมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามหาความสุขให้กับตัวเองด้วยนะ สงบจิตสงบใจ รีแลกซ์พักผ่อนบ้างนะคะ ช่วงนี้จะดีมากๆเลยนะ อืม เหมือนกับของคุณเนี่ย เดี๋ยวจะเริ่ม ชีวิตคุณจะเริ่มเข้าสู่โหมดที่แบบว่า เอ่อ มีความสุขนะคะ เริ่มนิ่ง ปัญหาเริ่ม เริ่มเบาลงอะ เอ่อ ปัญหาเริ่มเบานะคะ คุณได้ไพ่ Abundance ด้วยนะเนี่ย เอ่อ Abundance มาพร้อมกับ New Beginning นะคะ เอ่อ คุณกำลังจะได้เจอ chapter ใหม่จริงๆ เพราะแอนเห็นเหมือนกับว่ากองนี้เหมือนกับจะได้เจออะไรใหม่ๆที่มัน เอ่อ การเงินก็ดี การงานก็ดีนะ การงานจะมีความก้าวหน้า การเงินก็จะมีความมั่นคง แล้วก็ เอ่อ ที่ความรู้สึกอะ เหมือนจะรู้สึกแบบสงบจิตสงบใจมีความสุข เหมือนคุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ ไม่ต้องพึ่งความรักเลยก็ได้อะ ถ้าพูดถึงนะ อาจจะแทบไม่ต้องพึ่งความรักนะคะ แสดงว่าข้อความของคุณเนี่ยถือว่าดีนะ ความสงบ เอ่อ chapter ใหม่ของคุณนะ บทเรียนใหม่ของคุณ ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะไปในทิศทางที่ดี กำลังจะมีแต่ เอ่อ การเงินนะคะ การเงิน การงานนะคะ มีแต่ความสุข เหมือนคุณอยากจะทำอะไรคุณก็จะได้ทำนะ ทำให้นึกถึงไพ่เก้าเหรียญนะ อยากทำอะไรก็ได้ทำ อยากไปไหนก็ได้ไปนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ Oracle เพิ่มนะ การเริ่มต้นใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ข่าวดีเรื่องราวดีๆนะคะกำลังจะเข้ามานะคะ คุณอาจจะต้องนั่งสมาธิด้วยนะ การนั่งสมาธิอาจจะทำให้คุณรู้สึกสงบจิตสงบใจแล้วแบบอาจจะมีไอเดียมีความคิดมาช่วย support ในเรื่องการงานในเรื่องเอ่อชีวิตของคุณได้ดีขึ้น การตัดสินใจแก้ปัญหาได้ค่ะ เพราะการนั่งสมาธิจะทำให้เรามีสติ พอเรามีสติเราก็จะแก้ไขอะไรได้ดีขึ้นไง เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มนิดหนึ่งนะคะ มีอะไรบ้างกองนี้เหมือนกระเด่นนะ การสื่อสารก็คือ key นะคะ การสื่อสารสำหรับคุณก็สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไงก็ตามนะ เรามีปัญหาอะไรกับใครหรือเราเอ่อดีลกับใครอยู่นะคะเอ่อหรือบางครั้งเราก็ต้องพูดความรู้สึกในใจของเราออกมาบ้างนะคะ การสื่อสารเนี่ยสำคัญสำหรับคุณนะ อย่าเก็บ อย่าเก็บทุกอย่างไว้ในตัวเอง ถ้าคุณต้องการความสงบสุขความสุขนะคะ ความสบายใจคุณก็ต้องเริ่มอ่าหันมามองตัวเราเอง แล้วก็ให้ให้ตรงนั้นกับเราก่อนนะ ให้ความสบายใจกับตัวเราก่อน ใครที่ทำให้เราไม่สบายใจเนี่ยก็ลองคุยลองเปิดใจคุยดู ถ้าคุยแล้วแล้วมันไม่โอเคก็ให้เรามาฝึกสมาธิเอ่อฝึกนั่งสมาธิคุมสติเราดีกว่า แล้วเดี๋ยวคนเหล่านั้นก็จะเริ่มห่างออกห่างจากเราไปเองอะค่ะ Transformation การเปลี่ยนแปลง มันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาให้กับคุณนะ แอนคิดว่าคุณจะได้เจอเหมือนกับเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดี Soul Family นะคะ คนที่แบบเป็นเหมือนกับคุณ แล้วคุณจะรู้สึกสบายใจนะเหมือนคุณจะได้เจออะไรใหม่ๆ ความรักก็คือคนรักที่ดี เพื่อนก็คือเพื่อนที่ดี งานก็คืองานที่มั่นคงนะคะ มีความก้าวหน้าสูงนะคะ คุณเหมือนกับจะเจอเรื่องราวดีๆแล้วนะ เหมือนคล้ายๆว่าคุณทำดีมาเยอะ แล้วความดีกำลังจะมาตอบแทนคุณนั่นเองนะ Take charge and action นะคะ คือกองนี้ได้ไพ่เยอะกว่ากองอื่นเลยอะ เหมือนกับ <laughs> นะ คือคุณต้องกล้าที่จะเป็นตัวของ อ่า คุณต้องกล้าที่จะ take action เหมือนกันนะ ต้องกล้าที่จะแบบเหมือนแนวเป็นผู้นำ ถ้าคุณรู้ว่าเรื่องราวดีๆกำลังเข้ามา คุณก็ต้องกล้าที่จะนำทางตัวเองไปสู่จุดนั้นด้วยเหมือนกัน กล้าที่จะ take action กล้าที่จะเป็นผู้นำ กล้าที่จะ เอ่อ กล้าที่จะพูดอะ พูดแบบว่า เอ้ย กล้าที่จะเสนอไอเดีย กล้าที่จะพูด กล้าที่จะอะไร เพราะคุณไม่รู้หรอกบางทีคุณเสนอไอเดียออกไปเนี่ย มันอาจจะถูกใจใครสักคน แล้วเขาอาจจะมา support คุณก็ได้ เขาอาจจะแบบมาช่วยเหลือคุณ ทำให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้าในด้านการงานอะไรอย่างงี้นะคะ ต้องพูดนะ อย่างความรักเหมือนกัน ความรู้สึกก็ต้องพูดให้อีกฝ่ายเขารู้ด้วยว่าฉันน่ะรู้สึกแบบนี้นะ ฉันต้องการอย่างงี้เหมือนกันนะ เขาจะได้ไม่ทำ เขาจะได้เข้าใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองนะคะ ต้องฝึกนะคะ ต้องฝึก practice gratitude นะคะ ต้องฝึก คุณจะต้องฝึก ฝึกฝนตรงเนี้ย ฝึกที่จะแบบว่าฝึกนั่งสมาธิ ฝึกการสื่อสาร คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ เอ่อ ไม่ค่อยกล้าจะพูดนะคะ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยมีเหมือนกับพลังในเสียง <laughs> ต้องฝึก ฝึกให้เสียงเรามันมีพลัง ให้คนอื่นเขาแบบเกรงกลัวบ้างนะ เอ่อ ดูซิมีไพ่อะไรเพิ่มไหมนะคะ Relax นะคะ อย่างที่อันเห็นตอนแรก peace ก็เหมือนกับการ relax นะคะ อย่าลืม relax พักผ่อนบ้าง พยายามเยอะเกินไปก็ไม่ไหวนะคะ การ relax ก็จะช่วยคุณได้นะคะ ฝึกบ้างทำบ้างนะไพ่บอกค่อยๆฝึก ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆทำ แล้วก็พักผ่อนบ้าง และมีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งนะ เหมือนกับเมื่อกี้จะเห็นอะไรสักอย่างนะ เหมือนกับประมาณว่าให้เอา อ๋อ นึกออกแล้ว ให้เอาหน้าที่ตัวเองเป็นหลักอะ ให้โฟกัสที่ priority ของเราก็คือ main หลักของเราคืออะไร งานของเรา ชีวิตของเรา โฟกัสที่ตรงนั้นเป็นหลักก่อนนะช่วงนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้กับคุณค่ะ chapter ใหม่คุณจะดีแน่นอน แอนคิดว่ากองนี้เป็นกองที่เหมือนกับฟังแล้วดูแล้วสบายใจนะ ถึงคุณจะเจออะไรมาเยอะ แต่ว่าความโชคดีกรรมดีที่คุณได้ทำอะค่ะ มันจะส่งผล ให้กับคุณในเร็วๆนี้หรือในวันข้างหน้าแล้วนะ ต้องอดทนรอจังหวะเวลานิดหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวคุณจะเข้าสู่ใน chapter ที่ดี มีความสุขความสงบจิตสงบใจ เจอเอ่อกลุ่มที่ดี เจอกลุ่มคนที่ดี เจอเพื่อนที่ดี เจอความรักที่ดี เจออะไรที่ดีมาก เพราะว่าไพ่ Transformation บอกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวที่ดีเข้ามาให้กับคุณแล้ว แต่ตอนนี้คุณต้องฝึก ฝึกนิดหนึ่ง ฝึกที่จะเป็นตัวของตัวเอง ฝึกความกล้า ฝึกความที่จะแบบว่า อยู่กับ อ่า อยู่กับตัวเองให้มีความสุข ให้สงบใจค่ะ เหมือนกับคล้ายๆทำให้แอนนึกถึงว่าอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุข อย่างมีความสงบจิตสงบใจไปก่อนช่วงนี้ แล้วเดี๋ยว chapter ใหม่คุณเข้ามาทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องคนรอบด้าน มันจะดีขึ้นเอง มันจะทำให้คุณแบบเหมือนกับเราไม่ต้องพยายามอะ ก็มีความสุขได้กับคนเรา คนที่จะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย คือเขากับเรามันจะ connect กันโดยตรงอะ มันจะทำให้เรารู้สึกดีโดยอัตโนมัติอะไรอย่างงี้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ ก็เป็นการอ่าน General แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะ ชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงก็จะแม่นยำกว่าทำได้ทุกเรื่องนะคะ การตัดสินใจ confirm ได้หมด หรือแม้กระทั่งบางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษาที่นี่ได้เพราะว่าเข้าใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้